สถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยนเรศวร ขอนำเสนอกวีนิพนธ์ “เขียนแผ่นดิน” ประพันธ์โดย เนาวรัตน์ พงษ์ไพบูลย์ น้ำนูนพูนพองกระเพื่อมพราว เป็นราวเป็นริ้วระลอกฉ่ำ ใบไม้ร่ายลมระเริงรำ พลิ้วน้ำพลิ้วลมระงมภู ภูเวียงพาดวางไปกลางฟ้า ทอดเทือกทึมท้าประทับอยู่ ภูพานแผ่รอบเป็นขอบคู ยืนยงคงคู่ภูพานคำ ภูไพรให้น้ำเป็นลำพอง เลี้ยงดินถิ่นท้องที่สูงต่ำ ให้ชื่นให้เย็นเป็นประจำ ให้ฝนฟ้าฉ่ำในดินแดน น้ำพูนน้ำพองยังนองย่าน ลำชีอีสานเลี้ยงคนแสน คนดีดอกคูณและเสียงแคน ขับกล่อมขอนแก่นชั่วกัปกัลป์ อ่านโดย สุพัชญา ศรีชู ประธานสโมสรนิสิตคณะสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร